ลูกงูสะเทินน้ำสะเทินบก
อะไรเนี่ยเด็กคอ เออกินแล้วปะเออเออ เฮ้ย
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
สบายอารมณ์ได้บ้านคืนจากผีคุณครูสุดโหด อร่อย
กินอะไรอ่ะขอกินด้วยสิ
อ่ะ ดู YouTube ดีกว่า
ไปไปไป
ดูเกมดีกว่า
อืม
พี่แสงคะพี่แสงคิดว่ายายคุณครูสุดโหดน่าหายไปไหนคะ
แต่พี่ว่าน่าจะไปป่าช้าแล้วมั้ง
ป่าช้าเหรอคะ
ใช่
แล้วทำไมไม่ไปป่าเร็วอะ
ก็มันจะเร็วเกินไปเลยก็เลยต้องไปป่าช้า
เฮ้
เฮ้ยมุกอะไรเนี่ย
สบายใจนะพี่แสงเนาะเฮ้ยคืนนี้กุ๊กกุ๊กอะจะไม่นอนค่ะจะนอนเล่นอย่างเดียวฟินฮ่า
จะนอนได้ยังไงล่ะตื่นก็ตั้งบ่ายสองบ่ายสาม
ฮ่ากินน้ำเนี่ยสดชื่น
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำ เนี่ยนะคะพี่แสงถึงมันจะเป็นน้ำแบบนี้สีใสนะคะแต่เขามีรสชาติหอมหวานมาก
ว้าว
ไม่น่ากินตรงไหนเลย
ฮ่า
เจ้าเด็กบ้าพวกนี้ ไล่ฉันออกมา แค่นี้เองเหรอ อย่างนี้ต้องกลับเข้าไป อันนี้ต้องใช้ พลัง ของป๊อปอิทที่อยู่ในตัวเราอย่างโคตรเลย โอ้โห แล้วโห นี่ต้องใช้พลัง อืม อืม
หูพี่แสงเลือดเต็มกำแพงเลย
กุ๊กกุ๊ก นี่ตรงกับพี่มากเลยอะ
อะไรคะ
คนอื่นนอนคุยเฟซกับแฟน ส่วนพี่อะนอนคุยกับกำแพงนอนตะแคงเปิดพัดลม
ชีวิตคนโสดน่าสงสารจริงๆเลย
เจ้าเด็กพวกนี้สนุกกันมากใช่ไหม อย่างนี้ต้องแก้แค้น อ๋อ ได้วิธีแก้แค้นเจ้าเด็กพวกนี้แล้ว
A few moments later.
นี่คือลูกงูสะเทินน้ำสะเทินบก เจ้าเด็กตัวแสบต้องเจอแบบนี้
ดูอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ไอ้คอ กินน้ำก่อน
โอ้ยกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมมีเยลลี่ด้วยอ่ะ เมื่อกี้ยังไม่มีเลย ทำไมทำไมไม่เคี้ยวก่อนเรา มันจะเข้าไปแล้ว ออกมาหมดหรือยังไม่เอา ต้องพูด หนึ่งสอง ไปโรงพยาบาล